สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับเซลล์อาร์ตครับ มื้อนี้ผ่านมานะครับ มาพ้อช่างนะครับ ช่างอำพรนะครับ มาตรวจเช็คนะครับ รถเกี่ยวนะครับ DC 70G นะครับ ก็เป็นรถใหม่เนาะ ก็ถึงระยะตรวจเช็คนะครับ ที่นี่เช็คเท่าไหร่ครับ เช็ค 50 เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ขนาด 50 ชั่วโมงเลยพี่น้อง น้ำมันเครื่องยังดำปี๋ๆ เลยนะครับ ออกไปแล้วก็รถใหม่นะครับ มันก็จะมีตรวจเช็คฟรีปีหนึ่งคือกันครับ คือรถไถนะครับ เป็น KM Package ก็ช่างเพิ่นก็บริการนะครับ มาบริการให้ฟรีค่ารถค่าแรงสำหรับรถใหม่เด้ ครับ รถใหม่รุ่นนี้ก็ราคา 1,150,000 นะครับ เอามาก็บ่ต้องเฮ็ดหยังล่ะพี่น้อง เติมน้ำมันเกี่ยวได้เลยนะครับ เป็นรถใหม่ ส่วนหลายก็บำรุงรักษาก็คือน้ำมันเครื่องล่ะครับ เบิ่งน้ำมันเครื่องแค่นั้นละ น้ำนะครับ อาจจะมีแล่นนิดๆ หน่อยๆ ก็เกี่ยวได้นะครับ บ่คือรถมือสองเนาะ แต่มือสองก็ต้องบำรุงรักษามันอีกหลายอย่างนะครับ ช่วงนี้รถเกี่ยวก็น่าจะเงียบๆ แน่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าก็สิหล้าแน่ล่ะนะครับ หล้าแน่ ก็รอปีหน้านะครับ โปรโมชั่นปีหน้า ซอยเงินดาวน์หลายนะครับ นะครับ ผู้ใดสนใจก็เอกสารบ่ได้ใช้หยังหลายเด้อพี่น้องนะครับ ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ก็ทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนนะครับ คนซื้อคนค้ำแค่นั้นเองนะครับ ดาวน์ก็ แต่ลูกค้าใหม่ก็ดาวน์อยู่ที่ 30% นะครับ 30% ก็อยู่ประมาณ 300,000 กว่าบาทนะครับ 318,000 ล่ะ ถ้าเซลล์อาร์ตจำบ่ผิดนะครับ ส่งปีละ 240,000 นะครับ ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ก็ประมาณนี้นะครับ ส่ง 8 ปีเนาะ เป็นลูกค้าเก่าเกรด A ก็ดาวน์ประมาณ 10% นะครับ อยู่แสนกว่าบาทนะครับ รวมซอยดาวน์แล้วก็บ่ถึงแสนดอกนะครับ งวดก็ตกอยู่ประมาณ 200,000 กว่าๆ นะครับ 200,000 6 270,000 นี่แหละพี่น้องนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ตรวจเช็ครถ แล้วก็ว่างเพิ่นก็คลิกไอ้ตากข้าวกันนะครับ ว่ารถใหม่ก็มกรา กุมภา มีนานะครับ เกี่ยว ส่งค่างวดนะครับ ช่วงนี้ก็เกี่ยว เก็บเงินนะครับ ได้ก็ส่งค่างวดเนาะ บอกง่ายๆนะครับ หรือว่าผู้ใดที่อยากได้แบบนาปังนะครับ จะจ่ายมกรา กุมภา แล้วก็พฤษภาอีกเทื่อนึงนะครับ แต่เป็นแบบนาปังนะครับ ก็เป็นการบริการหลังการขายอีกอย่างหนึ่งนะครับ รถตรวจเช็คตามระยะนะครับ จะมีช่างทางนี่แหละ ทางคูโบต้าเฮานะครับ เพิ่นออกมาตรวจเช็คให้พี่ให้น้องนะครับ อุ่นใจได้นะครับ ถ้าสำหรับซื้อรถใหม่นะครับ บริการให้ 1 ปีนะครับ ตรวจเช็คให้ ถ้าติดขัดหยังก็สามารถสอบถามช่างเพิ่นได้นะครับ สอบถามช่างเพิ่นได้นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนบ่ยากดอก น็อตสองโตนะครับ ก็คลายน็อตตัวนี้ออกนะครับ ปล่อยมันไหลจนมันแห้งก็จั่งค่อยเติมนะครับ นี่การระยะการบำรุงรักษาก็อยู่ มีตารางให้อยู่แล้วนะครับ 50 ชั่วโมงแรกเปลี่ยนหยังแน่นะครับ ก็ไปอีก 200 นะครับ เปลี่ยนชุดใหญ่ก็อีกเทื่อนึงก็พู้นละประมาณ 400 นะครับ ตามตารางเพิ่นมีบอกให้อยู่ แต่ว่าเฮาก็บ่ต้องเฮ็ดดอกพี่น้อง โทรเข้ามาแจ้งนะครับ แจ้งเซลส์เพิ่นก็ได้ หรือแจ้งช่างเพิ่นก็ได้นะครับ เพิ่นก็จะมาดูแลให้นะครับ เอา คลิปนี้คงจะบ่เว้าหลายยายห่างดอกพี่น้องนะครับ เซลล์อาร์ตผ่านไปนะ ผ่านมาก็เลยมาพ้อเพิ่นพอดี มาพ้อกันพอดีนะครับ กับทางช่างเพิ่น ก็เลยได้มาไลฟ์ให้เบิ่งนะครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องอยากสนใจรถเกี่ยวตัวใหม่นะครับ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์เก่าเบอร์เดิมล่ะ เบอร์เซลล์อาร์ต 0807390204 นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ